สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องเนเจอแล้ว วันนี้นะครับเป็นวันว่างอีกหนึ่งวันนะครับ ที่จะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวจังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้อยู่ที่จังหวัดลพบุรี เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ ตามไปเลย อันนี้นะครับเป็น ปลาปลาทับทิมลุยสวนนะครับ มี โอ้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ดอกทานตะวันสูงนะครับ อือหือ โอ้โหน้องกินแบบแซ่บมาก ทริปนี้เราเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็มาถึงที่จังหวัดลพบุรีครับผม และตอนนี้นะครับจุดแรกที่มาแวะนะครับก็คือร้านอาหารครัวกินลมชมอ่างนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับอ่างซับเหล็กนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ บรรยากาศวันนี้ลมพัดแรงเย็นสบายดีมากครับผม และในวันนี้นะครับเราอยู่กับพี่ดาด้าสวัสดีครับ <laughs> และเราอยู่กับพี่ฮักนะครับสวัสดีครับ นี่เป็นเมนูของร้านนะครับ ก็มีจิ้มจุ่มมียำมีผัดนะครับ เมนูอาหารอีสาน
สังกะสีไม่น่าใช่หรอก
นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ มีเมนูปลา เมนูทอด แล้วก็มีเครื่องดื่มนะครับ และเมนูนี้นะครับยำวุ้นเส้นโบราณ แล้วก็ไข่เจียวหมูสับครับ นี่เป็นปลาทับทิมลุยสวนนะครับ แล้วก็ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ครับ อันนี้นะครับเป็น ปลาปลาทับทิมลุยสวนนะครับ มีปลาทับทิมทอด แล้วก็มีสวนมาเต็มๆนะครับ สมุนไพรต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ มาเดี๋ยวจะมา ทานไปเยอะแล้ว แต่จะมาดูว่าคำนี้ยังอร่อยเหมือนคำแรกหรือเปล่า นี่นะครับ เนื้อปลานะครับ สมุนไพรถั่วนะครับ อืม ทอดดีนะครับ กรอบกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ปรุงรสสมุนไพรอะไรต่างๆ อร่อยมากครับ ตอนนี้ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อร่อยทุกเมนูเลยนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับ ราคาสั่งไป สี่ อย่างนะครับ ข้าวหนึ่งโถ แล้วก็รวมน้ำเปล่ากับน้ำแข็งนะครับ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าอิ่มอร่อยคุ้มค่านะครับ ทานกัน สาม คนอิ่มจุกๆครับ และตอนนี้นะครับเรามาถึงที่ทุ่งทานตะวันนะครับ ไร่วิชาญนะครับ บรรยากาศตอนนี้ดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันค่าเข้าชมทุ่งทานตะวันนะครับ คนละ ยี่สิบ บาท พี่ระดาจ่ายให้หรือยังครับ ขอบคุณครับ ที่นี่ชื่อว่าทุ่งทานตะวันไร่วิชาญนะครับ ตอนนี้ลมพัดแรงมากนะครับ ก็ปลูกดอกทานตะวันนะครับ เพื่อการเกษตร แต่ว่าก็มีจุดที่เปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาชมความสวยงามนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ เก็บบรรยากาศของทุ่งทานตะวันตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ขึ้นไหมครับ
ไม่รู้ว่ามุมที่ มุมที่ได้ออกมามันจะเป็นมุมอะไรนะคะ
มุมเชิด มุมเชิด มุมเงย มุมเสย
เราไปดูกันก็ได้ค่ะ แต่มันต้องลำบาก
โอ้โห ชุดเนตรนารีครับ ทะมัดทะแมงมาก
ปากแดง
ตอนนี้นะครับเรากำลังมาวิเคราะห์กันว่าพี่ดาด้าวันนี้เนี่ย ปากกับกระเป๋าอะไรแดงกว่ากันนะครับ
นี่มันลิปสติกสำหรับถ่ายรูปเลยนะคะ
พี่ฮักคิดว่าปากหรือกระเป๋าแดงกว่าครับ
เนี่ย
ปากแดงกว่าครับ
กระเป๋าแดงกว่าค่ะ
ปากชัดๆเลยครับ
กระเป๋าค่ะ เห็นไหมคะ
เพื่อนๆถ้าดูคลิปนี้อยู่ใครคิดว่าอะไรแดงกว่าคอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับ
สรุปสรุปเกือก ปกติแล้วดอกทานตะวันมันจะหันไปทางไหน
ปกติดอกทานตะวันมันก็จะหันหน้าหาพระอาทิตย์
ไม่ใช่
ทิศตะวันออก
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์มันเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกมันก็หันตามดิ
มันไม่หันตาม
มันต้องหันดิ มันเป็นดอกทานตะวันไม่ใช่เหรอ
งั้นเรารอดูไหมว่าตอนตอนเย็นมันจะหันไปทางทิศตะวันตกไหม
ตอนเที่ยง
มันต้องหัน
ตอนเที่ยงมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว
ตอนไหนแล้วตอนเที่ยงมันก็หันไปทางนี้
ตอนเที่ยง
อ๋อพระอาทิตย์ตรงหัวมันก็หันขึ้นถูกป่ะแล้วพอแล้วพอพอพอพระอาทิตย์ตกมันก็หันไปอย่างนี้ไง
ใช่
ใช่ป่ะ
แล้วก็
เออ วิวของไร่ทานตะวันนี้ดีมาก เพราะว่ามันเป็นทุ่งนาเป็นเหมือนภูเขาอยู่ไกลๆนะครับ แล้วเราโชคดีเรามาช่วงหน้าหนาวแล้วแบบลมพัดนะครับ อากาศก็เลยไม่ร้อน ก็คือตรงนี้เขาบอกว่าเป็นโซนโซนสี่
โซนสี่
โซนสี่นี้คือเพิ่งปลูกใหม่
เพิ่งปลูกใหม่
ก็เลยยังไม่ค่อยสูงมาก
ใช่
อ๋อ แต่ว่าเรากำลังจะเดินไปโซนที่มันปลูกนานแล้ว เขาบอกว่ามันจะสูงกว่านี้
ใช่
สูงเท่าสวดศีรษะคน
ใช่
อ่า เดี๋ยวเราไปดูครับผม โอ้ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดอกทานตะวันสูงนะครับสูงมากเลย
สูงมากสูงมากค่ะต้นโตมากเลย
อ๋อ ถนนมันเตี้ยนี่เองนะครับ เพราะว่าคนตัวไม่สูงเองครับผม ใช่ไหมครับ
สูงค่ะ มาตรฐานหญิงไทยนะคะร้อยหกสิบค่ะ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่ต้นทานตะวันเนี่ยโตพอสมควรก็คือความสูงก็จะใกล้เคียงกับใบหน้าเราแล้วอ่านะครับ ซึ่งทานตะวันเนี่ยพอโตเต็มที่นะครับ มันก็จะเริ่ม คว่ำลงนะครับ โน้มลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าทานตะวันที่มันเริ่มสุกเต็มที่นะครับ โตเต็มที่มันก็จะเปลี่ยนคือกลีบดอกสีเหลืองเนี่ยจะร่วงหมดแล้วนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีเมล็ดทานตะวันที่เริ่มสุกนะครับ ก็เมล็ดเอาไปกิน เอาไปทำเป็น ผลิตน้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันเมล็ดทานตะวันตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
ออกจากทุ่งทานตะวันแล้วนะครับ เราก็มาแวะคาเฟ่นะครับ บ้านกล้วยแอนไข่นะครับ อยู่ก่อนถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี่เองครับผม จุดสังเกตก็มีป้ายร้านแล้วก็มีผลไม้ใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าร้านนะครับ เดินเข้ามาในร้านนะครับ ก็จะเจอกับโซนแรกนะครับ ที่เป็นโซน indoor นะครับ มีเครื่องปรับอากาศ แล้วถ้าเราเดินทะลุออกไปข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นโซน outdoor นะครับ ซึ่งอยู่ติดกับสวนนะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำบรรยากาศสดชื่นมากๆครับ
กินแตงโมปั่น
และตอนนี้นะครับมาแวะที่ร้านบ้านกล้วยแอนไข่คาเฟ่นะครับ ก็เป็นร้านอาหารนะครับ เป็นคาเฟ่นะครับ มีเครื่องดื่มนะครับ อาหารแล้วก็มีขนมหวานต่างๆ ให้เลือกรับประทาน ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับมีเขาเรียกว่าสวนสวนทานตะวันเล็กๆนะครับ สวนให้อาหารนกอาหารหมูอาหารแมว <laughs> พูดผิดขอไป <laughs> ครับผม เครื่องดื่มแนะนำมีอะไรบ้างครับพี่ดาด้า
มีทุกอย่างค่ะ
ต้มยำกุ้งครับเครื่องดื่ม
<laughs> ปีกไก่วนค่ะ
โอ้ นี่ก็มีนะครับ มีกาแฟ นะครับ เครื่องดื่มน้ำน้ำโซดานะครับโกโก้
นี่มันมีน้ำมะพร้าวสดด้วย มีน้ำมีกล้วยหอมหวานด้วย
มีชา และนี่คือ มะพร้าว สดนมมะพร้าวนมสดปั่น
มะพร้าวนมสดเอามาปั่น
นะ ครับอันนี้เป็นกาแฟอเมริกาโน่นะครับ
อันนี้น่ากินมากเลย
นี่คือวุ้น
วุ้นมะพร้าว
อันนี้คือน้ำมะพร้าวเย็นนะครับ
วุ้นน้ำมะพร้าวก็น่ากิน
นี่มาเสิร์ฟแล้วนะครับ
อุ้ยหน้าตาน่ากิน
นี่ครับอันนี้คือกล้วยทอดกล้วยกล้วยหอมทอดนะครับ
กล้วยหอมทอด
แล้วก็ปีกบนหรือปีกกลาง
และปีก ปีกบน
ปีกอะไร ปีกบนปีกบน
แต่ว่ามันหายไปไหนไม่รู้ไอ้ตรงเนี้ย
เขากินก่อนทอดให้เราไง เมนูนี้เป็นไงบ้างครับเครื่องดื่ม
อร่อยค่ะ <chuckles> อร่อยค่ะ
มากกว่านั้นไหมอร่อยแค่นั้นเหรอ
อร่อยมา
ไม่มีความนุ่มความมันความอะไรเลยเหรอ
ก นุ่มหอมมันดูจากแก้วเห็นไหม
อ๋อ
แป๊บเดียวกึ๊ด
ทำไมพูดเหมือนที่พิธีกรชงให้หมดเลยอะ
<chuckles>
แล้วอันนี้ล่ะครับอันนี้ล่ะครับ
อันนี้คือวุ้นมะพร้าวค่ะเป็นไดโนเสาร์ถ้าเรากินวุ้นมะพร้าวก็แปลว่าเราได้กินไดโนเสาร์ทั้งตัว
โอ้โห อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
ในคาเฟ่นี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมให้อาหารปลานะครับ มีปลาสวยๆรอรับอาหารอยู่มากมายนะครับ นอกจากนี้นะครับมีกิจกรรมเก็บไข่ไก่นะครับท่านละ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ยังมีให้นมน้องหมู ให้นมน้องแพะนะครับ มีอาหารเป็นผักอันนี้นะครับ สามารถให้กระต่ายได้นะครับ ลูกหมูตัวน้อยๆนะครับ มารอรับอาหารอยู่ รวมถึงน้องกระต่ายด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองให้อาหารดูครับ
อันนี้ให้อาหาร ให้นมให้นมหมูยี่สิบบาทกลัว <laughs> อุ้ยอุ้ยน้องกิน อุ้ยอร่อยไหม อร่อยไหมครับ อืมอร่อยไหมครับ ทางนี้บ้างทางนี้บ้าง อุ้ยน้องอยากกินมาก อือหือ โอ้โหน้องกินแบบแซ่บมาก น้องจะท้องเสียไหมอ่ะน้องแบบว่าใช้ใช้จุกนมร่วมกันไม่ล้าง <laughs> เฮ้ยน้องไม่แย่งนะ น้องไม่แย่งกันนะ ให้ทีละคนก็กินทีละคน คนนี้เหรอ เล็กไหน คนนี้เหรอ เป็นคนไม่ได้เป็นตัว อืมได้กินทุกคนได้กินทุกคน หมดแล้วนะหมดแล้วนะ หมดแล้วครับ
อิ่มทั้งคนอิ่มทั้งหมูแล้วเราก็ไปเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันต่อเลยครับ
หลังจากเที่ยวคาเฟ่เสร็จแล้วนะครับก็มาแวะนะครับชมเขื่อนนะครับอยู่ที่เขื่อนป่าสิทธิ์ชลศักดิ์แฮ่ <laughs> เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แฮ่ถูกแล้ว ป่าสักชลสิทธิ์นะครับมีลิงด้วยเดี๋ยวไปดูลิงกัน
โตต้องมา
เฝ้ารอ
ฉันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
มารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวัน ลมแรงมากนะครับ บรรยากาศคือเหมือนอยู่ริมทะเลจริงๆเลย น้องครับ น้อง น้องจะไปไหน น้องมานี่ก่อน น้องครับ น้อง น้องมานี่อ่ามาถูกต้อง มามามาเราเป็นเพื่อนกัน น้อง น้องไม่มานะครับน้องกลัว บ๊ายบาย และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สถานีรถไฟเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับก็เป็นสถานีรถไฟที่อยู่ใกล้กับบริเวณของตัวเขื่อนสันเขื่อนตรงนี้พอดีเลยนะครับ เป็นสถานีที่ใช้งานจริงๆนะครับมีรถไฟผ่านเข้าออกด้วยนะครับ
แต่ว่าไม่เคยนั่ง
ก็จะมีตารางบอกเวลาเดินรถนะครับ
นี่ไงอันนี้มียี่สิบ
มีทั้งต้นทางจากแก่งคอยต้นทางจากกรุงเทพตัวที่เป็นต้นทางจากกรุงเทพจะมีเป็นรถด่วนนะครับแล้วก็จะหยุดที่สถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เฉพาะวันหยุดราชการเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีรถไฟที่เป็นรถนำเที่ยวนะครับ ทีนี้ก็ติดตามประกาศได้จากการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ call center หนึ่งหกเก้าศูนย์ครับ เราเจอผู้โดยสารตกค้างหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปถามว่าเขาจะไปไหนนะครับ สวัสดีครับคุณพี่ มาจากไหนครับ
เอ่อจะกลับบัวใหญ่ค่ะ
บัวใหญ่เป็นคนโคราชดิ
บัวใหญ่โคราชจ้าเป็นคนโคราช
เหรอมะ
กลับจังกลับจังไดล่ะที่นี่
รถไฟหมดแล้วครับ
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
เสียใจด้วยนะครับ
เดินกลับก็ได้ค่ะ
โอเคครับผมเดินไปเลยครับไป ตอนนี้มาแวะอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่เป็นสันเขื่อนนะครับที่เป็นประตูระบายน้ำนะครับบรรยากาศตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับแดดเริ่มอ่อนลงแล้วก็อุณหภูมิเย็นสบายลมพัดแรงตลอดครับผม เดี๋ยวตอนนี้นะครับกำลังจะไปอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะแวะชมกันก็คือสะพานรถไฟท้ายเขื่อนนะครับ คือตอนนี้เรามีปัญหานะครับเราไม่รู้ว่า เขามีทางเข้าหรือเขามีจุดชมวิวตรงไหนที่เป็นจุดเป็นทางการหรือเปล่าเพราะเราหาไม่เจอนะครับเราก็เลยมาตาม จี พี เอส อ้อมไปอ้อมมานะครับ จนกระทั่งมาเจอทางลูกรังตรงนี้ <laughs> ซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ ชมวิวได้สวยไม่แพ้กันเราก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายรูปตรงนี้กันนะครับ
จากมุมตรงนี้นะครับมองไปก็จะเห็นทางรถไฟนะครับท้ายเขื่อนนะครับซึ่งตอนนี้เป็นช่วงน้ำเยอะนะครับหน้าน้ำก็เห็นน้ำแบบนี้เยอะๆเลยแต่ว่าที่เคยดูในรีวิวมาเนี่ยบางช่วงที่น้ำลงนะครับก็จะเห็นเป็นเหมือนทุ่งหญ้านะครับ
และตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ตัวเมืองสระบุรีนะครับเดี๋ยวเราแวะกินอาหารเย็นในเมืองสระบุรีกันครับ และตอนนี้เราเดินเข้ามาในร้านอาหารนะครับ ชื่อร้านอาหารว่าบ้านน้ำเคียงฟ้านะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองสระบุรีครับผม เป็นบรรยากาศร้านอาหาร ยามเย็นนะครับ เป็นไงบ้างครับบรรยากาศร้านนี้
ดีค่ะลมเย็นด้วย
เปิดพัดลมไม่ใช่เหรอครับ <laughs> โอ้ไฟสวยงามนะครับ บรรยากาศของร้านนะครับก็เป็นที่นั่งที่อยู่ริมน้ำนะครับตรงนี้จะอยู่ไม่ไกลจากถนนมิตรภาพนะครับที่ผ่านจังหวัดสระบุรีนะครับเป็น ในแผนที่ Google Map เนี่ยเขียนว่าคลองเพรียวผมไม่มั่นใจว่ามันชื่อนี้จริงหรือเปล่านะครับ
ถ้าเผ็ดไม่กินเอาให้เราก็ได้นะเรากินเผ็ดเราไม่กินเนื้อ
ก็อยู่ตรงนี้บรรยากาศคือดีมากนะครับแล้วเรามาในช่วงอากาศเย็นสบายครับผม นี้เมนูที่สั่งไปนะครับอันนี้เป็น ต้มแซ่บกระดูกหมูนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งเป็นเต้าเจี้ยวหลนเสิร์ฟพร้อมกับผักสดครับ และเมนูที่สามนะครับก็คือขาหมูเยอรมัน จัดเลยครับ เดี๋ยวจะลองชิมนะครับอันนี้เป็นขาหมูนะครับใส่น้ำจิ้มมาเรียบร้อยแล้ว อืม หนังกรอบดีครับแล้วก็ตัวเนื้อก็คือนุ่มฉ่ำตัวเนื้อเนี่ยไม่แห้งนะครับ ถือว่าอร่อยส่วนอันนี้นะครับเป็นตัว เต้าเจี้ยวหลนนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับผักสดนะครับ เดี๋ยวเราชิมดูตรงนี้ขออนุญาตใช้มือหยิบแตงกวานิดนึง ชิมดูนะครับ
อืม อืม รสชาติกลมกล่อมพอดีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเมนูที่ทำให้เราได้กินผักเพิ่มขึ้นด้วย ถือว่าอร่อยครับ อืม ส่วนอันนี้เป็น ต้มแซ่บนะครับ ชิมไปแล้ว อร่อยเหมือนกัน เผ็ดพอดี เปรี้ยวหวานพอดีนะครับ ก็ถือว่าวันนี้สั่งมาสามเมนูก็อร่อยทั้งสามเมนูเช่นกันครับ เดี๋ยวขอทานต่อก่อนนะครับ และตอนนี้นะครับก็ทานอาหารอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ราคา แปดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ รวมข้าวรวมน้ำแล้วเรียบร้อยครับผม ก็อิ่มอร่อยอีกหนึ่งมื้อนะครับ ก็เป็นอันว่าวันนี้นะครับ จบทริปนะครับ สำหรับการเที่ยวลพบุรีนะครับในหนึ่งวันนะครับ แล้วมาปิดท้ายที่ร้านอาหารที่สระบุรีนะครับ ทั้งเที่ยวทุ่งทานตะวันนะครับ เที่ยวคาเฟ่ เที่ยวรอบๆเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีเวลาไม่เยอะนะครับ one day trip แบบนี้นะครับ ก็สามารถไปได้แค่ประมาณ สอง ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครเท่านั้นเองนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะครับ อย่าลืมมาพบกันใหม่กับเนเจอแล้ว ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย